ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมป๋ายุทธนะครับ จะมา พาท่านเดินทาง จากที่ทำงานไปบ้านพักนะครับ ขณะนี้เวลา 10 ผมออกจากที่ทำงานนะครับ 15:02 น.นะครับ มาบนถนน พระราม 3นะครับ ซึ่ง บ้านผมเนี่ย จะอยู่ห่างจาก ที่ทำงานนะครับ ไปกลับรถเลี้ยวกลับมาเนี่ย ประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ เต็มที่นะครับ2 กิโลเมตร นะครับ มาดูครับวันนี้ว่า ผมจะใช้เวลา กี่นาทีนะครับ2 กิโลเมตร นะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าถนนโล่งนี่ก็2 กิโลเมตรก็ ไม่น่าจะเกิน2 นาทีนะครับ แต่นี่ถนนพระราม 3ในกรุงเทพนี่นะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีการก่อสร้างอยู่ด้วยนะครับ มีการก่อสร้าง สะพานข้ามแยกนะครับ สะพานข้ามแยก ซึ่งสร้างมาใช้เวลาสร้างมาก็ ปีกว่าๆแล้วนะครับนะปีกว่าแล้ว นะครับ มีเขตก่อสร้าง นะครับ มีเขตก่อสร้างนะครับ มี ต่อมุ่งต่อหม้อครับเนี่ย ครับก็ ดูว่า จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ แต่ตามกำหนดการก็คือ ประมาณปี 64 ก็จะเสร็จนะครับ ทำให้ถนนนั้น การสัญจรก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่า รถ โดนบีบช่องจราจรนะครับ แต่ว่าก็เพื่อความ สบายในวันหน้านะครับ ก็ ลองดูครับ นะครับ ตอนนี้ผมออกมาได้ประมาณจากที่ทำงานได้ประมาณ100 เมตรนะครับ รถ เริ่มที่จะ ติดแล้วครับ ผ่านไป2 นาทีนะครับ ผมได้ประมาณ100 เมตร ผมจะเปลี่ยนเลนไปอยู่เลนนู้นนะครับ อยู่เลนขวานะครับ เพราะเลนนี้เนี่ย รถเลนนี้รถจะไปยูเทิร์นนะครับ ตรงใกล้ๆกับ ทางรถไฟปีนังนะครับ ยูเทิร์นใกล้ทางรถไฟปีนังนี่ครับ ก็ การก่อสร้าง กำลัง ก่อสร้างนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกนะครับ ก็ปีกว่าแล้วนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่นะครับรถก็ ติดเยอะนะครับช่วงหน้าฝนนี่รถติดเยอะมาก ครับซึ่งก็ จะเป็นธรรมดา ของ ถนนในกรุงเทพนะครับรถติดเป็นธรรมดา แต่ที่นี่ก็จะติดมากหน่อยครับ พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับก็ บางจังหวะก็เร็วครับ บางจังหวะก็ช้า ขณะนี้ผมเดินทางมาได้ เป็นระยะเวลา4 นาทีแล้วครับ เคลื่อนตัวมาได้ประมาณ300 เมตร 300 เมตรนะครับก็ ตอนนี้เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่เร็วนะครับเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ ตอนนี้ รถจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเลยไปประมาณสัก 5 โมงนะครับรถก็จะ เริ่ม ติด นะครับเริ่มติด แต่ได้ยินข่าวว่าเขามีกฎหมายนะครับห้ามให้รถบรรทุก นะเข้ามาใน บริเวณ เขตกรุงเทพเนี่ยนะครับแต่ไม่ทราบว่า จะเริ่มวันที่เท่าไหร่นะครับผมเห็นว่าแว็บ นี่ติดไฟแดงอยู่ครับ กำลังติดไฟแดงครับ ไฟเขียวแล้ว นะครับก็ ต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่ถึงยังไม่ใกล้ถึงที่ยูเทิร์นเลยนะครับ บางทีไฟเขียวไฟแดงก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ยังไม่ได้ไปนะครับ ถึงไฟแดงซอยอมร นะครับไฟแดงซอยอมร ก็ เป็นปกติไปแล้วนะครับว่า ในกรุงเทพเนี่ยก็จะ รถติด นะครับถ้าวิ่งบ้างก็โอเคนะครับแต่ถ้า จอดยาวเลยก็ ต้องทำใจครับ ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว6 นาทีครับ ผมมาได้ประมาณ น่าจะเกือบ500 เมตรแล้ว นะครับ วันนี้ หน้าหนาวนะครับวันที่28 ตุลาคมนะครับ 2563 นะครับกำลังจะทดสอบว่าในเวลา 15 นาฬิกาเนี่ย นะครับผมจะใช้เวลานานเท่าไหร่ กว่าผมจะไปยูเทิร์นนะครับแล้วก็ อ้อมมาถึงบ้านผมเนี่ยซึ่งมีระยะทางประมาณ 200 เมตรซึ่งจริงแล้วผมเดินข้ามถนนไป ลอดอุโมงค์ข้ามไปก็จะถึงบ้านแล้วนะครับแต่วันนี้ผม เอารถมาก็เลยจะลองจับเวลาดูนะครับ ว่ามันจะเป็น เวลาเท่าไหร่ ลองมาลุ้นกันดูนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 12 นาทีนะครับผมยังติดอยู่ที่ทางที่จะ ออกไปถนนพระราม 4 นะครับ ใต้ทางด่วนนะครับ ใต้ทางด่วนที่ตรงที่ก่อสร้างนี้นะครับ ตอนนี้รถกำลังเคลื่อนตัวแล้วครับ ก็ได้ทีละนิดครับ เลนนี้เป็นเลนยูเทิร์น นะครับ ครับก็ กำลังก่อสร้าง ข้างในนะครับ นะครับกำลังก่อสร้างนั่นครับทางโน้น ก็คาดว่าปี 64 เนี่ยครับก็จะได้ใช้ทางใหม่นะครับ ผ่านมาแล้ว12 นาทีครับ ครับติดอยู่ตรงนี้ จะ4 นาทีแล้วครับ ตรงที่ ก่อสร้างฝั่งตรงข้าม ชุมชนเชื้อเพลิงพัฒนานี่ครับครับตอนนี้ไปแล้วครับ ไปได้อีกนิดนึงครับ ไปได้อีกนิดนึง นะครับตอนนี้ติดตรงนี้นะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่ นี่ครับ กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ติดมากนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งฝนตกนะครับวันไหนฝนตกนี่ก็ติดเยอะนะครับ ครับขณะนี้ผมได้ กลับรถนะครับแต่เป็นทางกลับรถที่เขาเปิดไว้นะครับไม่ใช่ทางกลับรถจริงๆ นะครับ ผมได้กลับรถมาอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านแล้วนะครับตอนนี้เลยประมาณ500 เมตร จะถึงประตูเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้ใช้เวลาไปทั้งสิ้น21 นาทีแล้วครับ ในการเดินทางประมาณ2 กิโลเมตร นะครับ ของ จากที่ทำงานผมนะครับถนนพระราม 3เนี่ย ในช่วงที่ มีการก่อสร้างสะพานข้ามแยกนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้เวลาไปแล้ว 21 นาทีนะครับอีกประมาณ 100 เมตร นะครับ จะ ถึงประตูบ้านแล้วนะครับ ในขณะนี้เวลาเนี่ยเอ้า รถเนี่ย นะครับผมเลี้ยวเข้ามา ตอนนี้จะเข้าประตูบ้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้น สิริรวมเวลานะครับที่ผมขับรถมาเนี่ย ถ้าผมไม่ใช้ทางยูเทิร์น ที่เขาเปิดไว้ผมแอบยูเทิร์นกลับมานะครับคงจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับตอนนี้ ผมใช้ ย่นระยะทางมาได้ประมาณสัก 400-500 เมตรนะครับ นะก็ ใช้เวลาประมาณ ตอนนี้20ตอนนี้เวลา 3:25 นาทีนะครับสรุปแล้วผมใช้เวลาทั้งสิ้น23 นาทีนะครับในระยะทาง2 กิโลเมตรนะครับ ท่านที่ไม่เคยมาผจญรถติดในกรุงเทพก็ นะครับต้อง เตรียมใจนะท่านเข้ามาทำธุระในกรุงเทพนะครับสำหรับวันนี้ก็ ป๋ายุทธChannel ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ